ฝนหนักแรงหย่อมคู่ขนานมาแล้วรับมือฝนยาวๆอีสานเหนือกลางตะวันออกใต้ 6-14 มิถุนายน 2566 พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศในช่วงเที่ยงวันอังคารที่ 6 มิถุนายนซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนบริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามารวมถึงในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านและประกาศพื้นที่เสี่ยงที่จะมีฝนตกหนักเข้ามาในวันนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้างเดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ ซึ่งนะครับในขณะนี้ในด้านของหลายพื้นที่ยังไม่ได้รับฝนฟ้าคะนองกันเลยจากที่แอดมินได้เดินทางผ่านบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนล่างเข้าสู่เขตบริเวณพื้นที่ภาคกลางจะเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าตั้งแต่พื้นที่จังหวัดสุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมารวมถึงเขตพื้นที่ภาคกลางยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองกันเลยตกลงมาแค่ดินเปียกดินลายพอชุ่มยังไม่พอได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรมเหมือนกับพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีและศรีสะเกษเหมือนพื้นที่ที่แอดมินได้อยู่ในขณะนี้นะครับแอดมินขอเป็นกำลังใจให้ในทุกพื้นที่นะครับคาดว่าปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้นตามลำดับนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะพาไปดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันก่อนนะครับ ภาพข่าวแรกที่บริเวณพื้นที่จังหวัดเพชรบูรณ์เมื่อวานนี้ 5 มิถุนายน 2566 ได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพัดบ้านเรือนประชาชนเสียหายที่บริเวณพื้นที่เขาค้อเพชรบูรณ์เมื่อเวลาประมาณ 14:40 น. 5 มิถุนายน 2566 ซึ่งภาพความเสียหายอย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากคุณโสโจ ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปได้เกิดในด้านของไฟดูดนะครับ จากกรณีที่ชาวบ้านกลับจากช่วยงานศพยืนหลบฝนใต้ต้นไม้พาดทับเสาไฟฟ้าแรงสูงไฟฟ้าช็อตนะครับร่างไม่สาหัสแพทย์ต้องตัดแขนทิ้งและนิ้วเท้าทิ้งเพื่อรักษาชีวิตนะครับ แอดมินขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ ส่วนภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ที่บริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานี 5 มิถุนายน 2566 เมื่อวานนี้ได้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงพัดหอบเอาหลังคาเรือนของชาวบ้านพังเสียหายที่บริเวณพื้นที่บ้านนานวลบ้านหนองสิมตำบลหนองไฮอำเภอสำโรงจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้พายุฝนถล่มและลมกระโชกแรงหอบเอาหลังคาเรือนของชาวบ้านเสียหาย 20 หลังคาเรือนขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานี ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไป ได้เกิดน้ำท่วมน้ำหลากบริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีฝนตกหนัก เป็นเวลาประมาณ1ชั่วโมงทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำรอระบายที่บริเวณหน้าโลตัสวารินชำราบอุบลราชธานีเมื่อวานนี้ 5 มิถุนายน 2566 ซึ่งภาพก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านได้พบเห็นกันในขณะนี้ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจวารินชำราบบ้านเฮาอุบลราชธานี ภาพข่าวเหตุการณ์ต่อไปนอกจากฝนที่มาช่วยเติมน้ำในการทำเกษตรกรรมแล้วนะครับในช่วงนี้เห็ดโคลนนอกจากพื้นที่ประเทศไทยประเทศเวียดนามยังมีเห็ดโคลนที่เกิดขึ้นจากอิทธิพลของพายุฝนในรอบที่แล้วกันนะครับ สร้างรายได้ให้แก่ชาวบ้านเป็นจำนวนมากในช่วง 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่มีฝนตกขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศ ส่วนพื้นที่ฝรั่งเศสนะครับ ที่บริเวณพื้นที่รียงพายุรุนแรงทำให้เกิดน้ำท่วมใหญ่พายุมาพร้อมกับลมแรงลูกเห็บตกฝนตกในเย็นวันเสาร์ตกภายใน1ชั่วโมงเทียบกับการตกสะสมใน30วันในช่วงปกตินะครับทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันในหลายเขตของลียงขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเวิร์นฟอรัมข่าวสารต่างประเทศส่วนในด้านของพื้นที่กรุงเทพมหานครเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของฝนถล่มกรุงเทพซัดเสาไฟโค่นล้มใส่อพาร์ตเมนต์ในซอยกรุงเทพนนทบุรี 23 นะครับ ฝนตกลมกระโชกแรงเสาไฟฟ้าโค่นล้มใส่อพาร์ตเมนต์ในซอยกรุงเทพนนทบุรี 23 ทำไฟดับด้านเจ้าหน้าที่กฟผ.เร่งดำเนินการแก้ไข และสามารถกลับมาใช้งานได้ตามปกติ 13:13 น. 5 มิถุนายน 2566 เมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยบางโพรุดไปตรวจสอบเหตุเสาไฟล้มใส่บ้านสุขรมณีอพาร์ตเมนต์ซอยกรุงเทพนนทบุรี 23 แขวงและเขตบางซื่อกรุงเทพที่เกิดเหตุฝั่งตรงข้ามถนนอพาร์ตเมนต์พบเสาไฟฟ้าคู่หักโค่นล้ม2ต้นกีดขวางทางการจราจรและใส่กันสาดชั้นหนึ่งของอพาร์ตเมนต์เสียหายรวมทั้งมีประกายไฟลัดวงจรที่สายไฟฟ้าทำให้เกิดไฟดับทั้งซอยจากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุมีฝนตกลมกระโชกแรงทำให้เสาไฟฟ้าหักโค่นล้มดังกล่าวนะครับโชคดีเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตแต่อย่างใดเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงเข้าดำเนินการแก้ไขและกลับมาใช้งานได้ตามปกติขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวจากเพจไทยรัฐออนไลน์ส่วนการพยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝนในวันนี้ 6-7 มิถุนายน 2566 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้ ร่องมรสุมพาดผ่านเมียนมา ภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนบน เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง ในขณะที่หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง ปกคลุมชายฝั่งเมียนมา ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรง พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น ฝนตกหนักบางแห่ง ฝนตกหนักมากบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ขอให้ประชาชนบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากฝนตกหนัก ปริมาณฝนสะสม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดลุ่มเชิงเขา ใกล้กับธารน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม สำหรับคลื่นลมทะเลอันดามันกำลังค่อนข้างแรง ทะเลอันดามันตอนบนคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ส่วนอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนบนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือทะเลอันดามันและอ่าวไทย เดินเรือด้วยความระมัดระวัง หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันทางตอนบน ควรงดออกจากฝั่ง พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ จะมีฝนตกฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ฝนตกหนักลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากเน้นจังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 36-38 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนตกฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ส่วนมากเน้นเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำภู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น ชัยภูมิ นครราชสีมา มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร และอำนาจเจริญ อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศา และสูงสุด 27-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีฝนตกฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากในอุทัยธานี ชัยนาท พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี และนครปฐม อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศา และสูงสุด 35-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกฝนตกฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศา และสูงสุด 30-36 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลฝนตกฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นในช่วงบ่ายถึงค่ำ อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 33-37 องศา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออกฝนตกฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศา และสูงสุด 32-36 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร นครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนตกฟ้าคะนอง70%ของพื้นที่ ฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 25-26 องศา และสูงสุด 32-34 องศา ตั้งแต่ภูเก็ตขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 20-40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 2-3 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 3 เมตร ตั้งแต่กระบี่ลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ทุกท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ จะนำข้อมูลข่าวสารมาประกาศแจ้งเตือนให้ทราบ เป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ